Love OK Click คลิกเพลง Love ส่งต่อความรัก
ที่ไหน
มาแล้วค่ะคุณผู้ฟังค่ะเข้าสู่ในช่วงรายการอย่างที่บอกกล่าวกันไปว่าวันนี้พิเศษมากๆพิเศษแบบพิเศษขั้นสุดนะคะนับบอกเล่า90ไม่ได้เลยทีเดียวและใครที่กำลังชมไลฟ์กันอยู่ขณะนี้เข้ามาส่งสติกเกอร์กันได้ทักทายกันได้นะคะนานๆมากันทีนึงก็จะย่อมจะต้องแบบตื่นเต้นกันนิดนึงค่ะและแน่นอนจงอยู่กันกับ guest พิเศษที่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะคะเดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวกันก่อนนะคะก่อนอื่นจงขออนุญาตไหว้ย่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเลยทีเดียวนะคะและอย่างที่จุ้งบอกเล่า90กันไปค่ะช่วงรายการพิเศษที่พิเศษมากๆจุ้งได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านเข้ามาเยี่ยมชมรายการของเราและวันนี้แน่นอน
สวัสดีครับ
guest พิเศษมาทั้งทีก็จะต้องมีเรื่องราวที่พิเศษมาบอกแล้วค่ะก่อนอื่นนะคะทางซ้ายมือสุดของจุ้งสุภาพสตรีค่ะรบกวนแนะนำตัวให้กับแฟนคลับ Love for Click นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรวรรณเดชะประทุมวรรณนะคะ ปัจจุบันก็คือมาทำงานให้กับสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัฒโนทัยพยัพในตำแหน่งอุปนายกฝ่ายบริหารสมาคมค่ะ
ว้าวขออนุญาตวิดวิวกรี๊ดกราดปรบมือกันนิดนึงตุ้งจุ้งปรบคนเดียวอาจจะไม่ดังนะคะมากันถึงสีฟ้าขาวมาถึงสมาคมศิษย์เก่าวัฒโนไทยพายัพว้าวและท่านที่อยู่ใกล้จุ้งที่สุดค่ะรบกวนแนะนำตัวให้กับแฟนคลับ Love for Click นิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมโยธินจันทวีครับ ปีนี้นะฮะก็ได้มารับหน้าที่นายกสมาคมศิษย์เก่า วัฒโนไทยพายัพ นะครับ ปีบริหาร 2565 ถึง 2567 นะครับ พร้อมด้วยคณะทำงาน ที่ช่วยงานผมนะฮะ อีกจำนวน ทั้งสิ้น 28 ท่านนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำพิธีสถาปนา คณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่า วัฒโนไทยพายัพ ปีบริหาร 2565 ถึง 2567 ไปเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปีนี้ที่ผ่านมานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ ที่โรงเรียน วัฒโนไทยพายัพของเรานะครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยทีเดียวกำลังจะบอกเล่า90นะคะว่า
ครับ
ปีการทำงานนะ2565แสดงว่าท่านกำลังได้รับตำแหน่งมาหมาดๆเลยใช่ไหมคะแบบ
ใช่ครับ
ใช่
เล่าถึงแบบบรรยากาศของการแบบคัดเลือกนิดนึงค่ะน่าตื่นเต้นเราจะต้องเหมือนแบบไปหย่อนบัตรเลือกผู้แทนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ครั้งแรกนะฮะ อันนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ช่วงก่อนโควิดนะครับ ก็จะได้มี
ค่ะ
การรับสมัครนะครับ ผู้ที่จะมาทำหน้าที่ เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่า
ค่ะ
นะครับ อันนี้เล่าก่อนที่เป็นมีโควิดนะครับ
ค่ะ
3 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่ามีผู้ที่ลงรับสมัครจำนวนทั้งสิ้น
ค่ะ
3 ท่านนะครับ
สามท่านค่ะ
ผม นี่เบอร์ 3 เลย
ค่ะ
นะครับ แล้วปรากฏว่าพอมาเจอสถานการณ์โควิดเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการ ในการจัดการเลือกตั้งได้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งในข้อบังคับของสมาคมศิษย์เก่าเราเนี่ย เราติดปัญหาตรงที่ว่าจะต้องมีการเลือกตั้งใน การประชุมใหญ่สามัญประจำปีซึ่งจะจัดในวันที่ 17 เมษายนเป็นประจำของทุกปีนะครับซึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นปัญหาในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็อยู่ในภาวะที่ยังน่าเป็นห่วง
ค่ะ
นะครับ ทางคณะกรรมการชุดเก่า ก็เลยคิดว่าเราคงจะเลื่อนการเลือกตั้งไปก่อน
ค่ะ
นะครับผ่านระยะเวลาไป อีกประมาณเกือบ
2 ปี
2ปีนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยอีกโควิดก็ยังมาเป็นระลอกระลอก
ค่ะ
นะครับ จนถึง ประมาณเดือนกุมภาซึ่งจะหมดวาระในการบริหารงานของ ท่าน นายกสมาคมศิษย์เก่าคนก่อนหน้าผมนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็เลยตัดสินใจว่า เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทางพี่เองก็หมดวาระของการที่จะบริหารงานด้วย
ค่ะ
ก็ จึงถือโอกาสนี้ จะ ไม่ต้องมีการเลือกตั้งแล้วนะครับขอให้ว่าให้น้อง โยธินซึ่ง เหลือจริงๆเหลือผู้สมัครอยู่2ท่านนะครับ
ค่ะ
ทางพี่เองก็เสียสละแล้วกันก็จะให้ทางน้องซึ่งก็มี เป็นคนที่ได้ทำงานสมาคมมานะครับผมทำงานมาตั้งแต่ปี2556
ค่ะ ที่ข้องเกี่ยวกันกับงานสมาคมค่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าประมาณ 4 วาระ
ค่ะ
นะครับก็ได้มาทำงานตรงนี้เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งก็เลยไม่มีการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับแต่ก็เราได้มีการประชุมใหญ่
ค่ะ
เกิดขึ้นมาเหมือนกัน นะครับมีคณะกรรมการชุดเก่ามีทีมงานคณะกรรมการชุดใหม่นะครับแล้วก็มีประธาน ในการที่จะมาทำหน้าที่ ในเรื่องของการจัดการให้มีการส่งมอบและมอบงานกันนะครับที่
อื ม
อาคารหอประชุมชั้น 2นะครับสมาคมศิษย์เก่าวัดโนไทยพายัพ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาครับผมครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวแม่นะคะความจริงแล้วโควิดพรากเราไปจากเราแบบค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะ
ครับ
อาชีพการใช้ชีวิตหรืออะไรต่างๆนี่คือพรากไปเลยพรากความสุขไปเลยแต่จุ้งเชื่อว่านะคะความเหนียวแน่นความรักความผูกพันอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เคยจางหายให้ตายเถอะนะคะกว่าโควิดจะเอาอะไรจากเราไปเนี่ยนะคะเราไม่สามารถจะพรากความรักความสามัคคีไปได้เลยเอาละนะคะแน่นอนในขณะที่ได้รับตำแหน่งแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะ
ครับ ครับ
ยังคงปฏิบัติภารกิจหน้าที่อยู่กับนายกสมาคมไปอีกจนกว่าจะถึงปี 2567 นะคะมาถึงเรื่องราวนี้ค่ะ ความเป็นมาค่ะของราตรีฟ้าขาวมีที่มาที่ไปอย่างไรแหมจุ้งเองก็อยากรู้ด้วยความที่เป็น คนต่างจังหวัดแม่และจุ้งเคยเข้าไปในวัฒโนไทยพายัพนะ
ค่ะ
<laughs> ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้างคะงานนี้
ครับงานราตรีฟ้าขาวเนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ย ก็เป็นงานที่เป็นการรื่นเริงซึ่งทางสมาคมศิษย์เก่าวัดธนไทยพายัพของเราเนี่ย ได้ดำเนินการจัดงานตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับ ธรรมเนียมประเพณีซึ่งจัดสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ค่ะ
นะครับผมว่าย้อนหลังไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในปีนี้สมาคมศิษย์เก่าวัดธโนไทยพายัพของเราเนี่ยซึ่งก่อตั้งมา ตั้งแต่ปี 2495 มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ครบ90ครบ
ค่ะ
70 ปีครับขอโทษฮะ
โอ้โห
70 ปีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในปีนี้ที่เรา
ค่ะ
จะได้ จัดงานราตรีฟ้าขาวให้มีความยิ่งใหญ่อลังการนะครับสิ่งใดที่
ค่ะ
มีการ แสดงความคิดเห็นจากศิษย์เก่าที่ผ่านมาว่าเราควรจะต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะฮะเราก็พยายามที่จะปรับปรุง
ค่ะ
ปฏิวัติกันใหม่ให้เอาใจทุกรุ่นทุกวัยมาในงานนี้นะครับ
ค่ะ
จะไม่มีคำว่าได้ยินเสียงว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราขอกลับก่อนเถอะอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าเรายึดสโลแกนว่า
<chuckles> มาสนุกด้วยกันค่ะ
ต่ออีกต่ออีกนี่
เรายึด
ใช่
ต้องต่อต้อง
สโลแกนว่า
ค่ะ
ยืดเวลานะคะ
เรายึดสโลแกนอย่างเพลงของวัฒโนไทยแล้วว่าทุกรุ่นทุกวัยพร้อมใจสมานฉันท์เพราะฉะนั้น
ค่ะ ว้าว
จะเอาใจฝ่าย
ผู้หลักผู้ใหญ่
วัยใดวัยหนึ่งก็อาจจะไม่พอใจอีกวัยหนึ่ง
<chuckles>
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของทั้งดนตรีนะครับเรื่องอาหารเราก็คัดสรรมาให้กับศิษย์เก่านะครับที่จะได้รับประทานกัน
ค่ะ
นะครับด้วยความ ชื่นชมยินดีนะครับเพราะเราก็ไปทดลองชิมกันแล้ว
ค่ะ อื้อหื
นะครับ
อยกมาให้จุ้งชิมที่นี่ด้วยไหมคะ
<laughs> นะฮะ ได้ครับได้ <laughs> จริงๆอยากให้เชิญไปดูบรรยากาศในงานนะครับ
จริงหรือกำลังจะถามว่าจุ้งเองไม่ใช่ศิษย์เก่า
มีโต๊ะ โอ้ไม่เป็นไรฮะเรา
ไปได้หรือไม่นะคะ
เป็นเพื่อนศิษย์เก่าก็ไปได้นะครับนะฮะก็ภายในงานเนี่ยเรา
เย่
คิดว่าอยากจัดแบบ ให้มีบรรยากาศย้อนยุคสักนิดนึงนะครับธีมงานนะครับแล้วก็คนที่ไปก็อยากให้ใส่ชุดฟ้าขาว
ค่ะ ค่ะ ว้าว
นะครับแล้วก็เราก็อาจจะมีการประกวด นะครับคนที่แต่งชุดฟ้าขาว ธีม ยุค อะไรดิสโก้อะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะนะครับ
จุ้งนึกถึงกางเกงขาบานเลยทันที
ขาบานโบราณ
ถูกต้องค่ะ วัย 80
อ่าฮะแล้วก็แบบต้นแบบ
นะครับ
90
ส้นตึกตึกอะไร
ใช
ก็อะไรประมาณ
อย่างนี้อ่า
่
นี้นะฮะซึ่งทางอุปนายกฝ่ายบริหารเขาก็ได้เตรียมเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ
ค่ะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีว่าใครที่ได้ราง การโหวตนะครับ
ค่ะ
เราก็มีนับพวงมาลัยอะไรกันนะครับคล้ายๆแบบสมัยโบราณตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีซุ้มอาหารนะครับ ที่จะมาบริการ
ค่ะ
เผื่อว่าใครอยากจะทานอะไรที่ นอกเหนือจากเมนูอาหารโต๊ะจีนของเราแล้ว
ค่ะ
นะครับ
หลังจากที่ท่านนายกได้เท้าความถึงนะคะความเป็นมาพอบวกลบคูณหารตัวเลขแล้วเนี่ย70 ปีก็ไม่กล้าถามนะคะว่าศิษย์รุ่นแรกอายุอานามเท่าไหร่
ก็ ครับ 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 <laughs>
แต่ไม่เป็นไรค่ะจวบจนณปัจจุบันนะคะทาง
ครับ
โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพก็ยังคงดำเนินการนะคะได้เรียกว่าปลุกปั้นศิษย์ ต่างๆแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแล้วก็โอ้ถ้า นับรวมไปในแต่ละปีที่จัดงานเนี่ยก็จะต้องแบบมีศิษย์เก่าที่ต้องบอกว่า
มาร่วมงาน
ไปใช้ชีวิตอยู่ในไม่เฉพาะแค่ในประเทศไทยอาจจะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศประสบความสำเร็จด้านต่างๆแล้วก็มารวมตัวกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวเอาล่ะ
ครับ
เราเล่าถึงความเป็นมากันแล้วเรียบร้อยค่ะวัตถุประสงค์ของการจัดงานงานนี้
จริงๆแล้ววัตถุประสงค์เนี่ยจุดประเด็นหลักก็คือเราอยากให้ศิษย์เก่า นะครับที่ได้จบการศึกษาจากโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพของเราไปเนี่ยได้มีโอกาสได้มาพบปะเจอกันนะครับได้รำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับจะเห็นว่าเราพยายามจัดที่โรงเรียน
ค่ะ อา
ใช่ไหมฮะเป็นงานที่ว่าเป็น
ค่ะ
coming home นะเป็นบ้านของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการไปจัดที่ตามโรงแรมหรือสถานที่อื่นเนี่ย
ค่ะ
การที่ทำอย่างนั้นน่ะผมว่า ศิษย์ที่มาเนี่ย ผมเคยโหวตสอบถามหลายท่าน
ค่ะ
บอกว่าการจัดงานเพื่อรำลึกย้อนวันอดีตเก่าๆของ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยต้องมาจัดที่โรงเรียน
ใต้ต้นไม้ต้นนี้ม้าหินอ่อนชุด
นะครับ นะฮะ
ใช
นี้ห้องสมุดมุมนี้ที่
่ค่ะ
เราจะ
ฉันเคยนั่งนี่นะคะ
นึกถึงอดีตที่เราเคยอยู่ตรงมุมไหนซอกไหน
<laughs> ใช่ใช่
เคยหลบหนี เลี่ยงหนีครูไปตรงไหน
<laughs> ต้องมีโมเมนต์นี้นะคะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
นะ
บรรยากาศพาไป
นะ แล้วเรามันก็จะเป็นวิญญาณที่มาเข้าสิงตัวเราได้นะว่า
บรรยากาศพาไป ค่ะ
ในเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้ว
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่า
เป็นเด็กชายเด็กหญิงกัน
มันก็จะเป็นภาพเก่าๆเดิมๆนะฮะว่ามันจะย้อนกลับมาแต่ถ้าเราไปที่อื่นเนี่ยเราอาจจะนึกถึงบรรยากาศอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
ค่ะโอ้โฮยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวค่ะเอาล่ะค่ะแอบถามนะคะอุปนายกนิดหนึ่งค่ะ
นะ ครับ
<laughs> ค่ะ
ว่า ก่อนโควิดครั้งล่าสุดที่เราร่วมงานงานนี้ค่ะ
ค่ะ
feeling ตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าพอช่วงโควิด
ค่ะ
ทุกหน่วยงานก็จะต้องมีความ
ค่ะ
มีเกิดปัญหาอยู่แล้วนะคะว่าจะจัดงาน
อะฮะ
จำนวนคนก็จะต้องแบบเท่านั้นเท่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยลำบากเหมือนกันในการที่จะจัดงานใหญ่
ค่ะ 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 อะฮะ
นะคะแต่หลังจากที่ตอนนี้โควิดเริ่มซาแล้วนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้มา
ค่ะ
บริหารสมาคมก็เลยมีความคิดกับท่านนายกเหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศปีนี้เราจะต้องให้แบบสนุก
อืม
เพราะฉะนั้นธีมดิสโก้นี่จะกลับมา
ค่ะ
ยุค 80 90 นะคะบรรยากาศที่แบบมีเพลงแดนซ์ไม่ว่าจะเป็นเพลงสากลหรือเพลงไทยนะคะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
อย่างเพลงไทยอย่างเช่น อย่าง สาวสาวหรือคริสติน่า
ว้า ว ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูอาๆๆนะคะมาแล้วมาแล้ว <laughs> ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ธีมงานเราเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วคือสีฟ้าขาวเป็นสีประจำโรงเรียนนะคะแต่ด้วยว่าธีมงานมันต้องมีเพื่อเป็นการดึงดูดศิษย์เก่าว่าเอ๊ะเราจะแต่งตัวอย่างไร
ค่ะ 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 ว้าว อือฮึ
ให้แบบสนุกนะคะมันก็จะมีการประกวดชุดเหมือนที่ท่านนายกได้เกริ่นมานะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีรางวัลจากหางบัตรที่ได้มาร่วมงานนะคะก็มีความสนุกสนานแม้กระทั่งการแบบร้องเพลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเนี่ย จัดทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องแยกทั้งหมด3วัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเก๋า
อา ค่ะ
นะคะวัยแซ่บ
ค่ะ
วัยหวานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่มา3เจนเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดงาน ทำอย่างไรให้ทั้ง3เจเนอเรชันเนี่ยได้สนุกด้วยกันจะไม่รู้สึกว่าต้องแยกกันนะคะมันเป็นอะไรที่แบบพิเศษจริงๆปีนี้เชื่อว่าศิษย์เก่าทุกๆรุ่นทุกวัย
ว้าว ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
อยากจะเชิญชวนจริงๆนะคะเพราะบัตรเนี่ยเราก็ไม่ได้จำหน่ายแพงนะคะคือ500บาท
ค่ะ โอ
และก็มีของที่ระลึกกลับไปด้วยนะคะ
้ ค่ะ
แล้วก็มีการ แจกรางวัลในระหว่างงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามให้ความสนุกสนาน
ค่ะ
ให้ศิษย์เก่าได้มาจอยกัน ได้มาเจอหน้าค่าตากันที่แบบอาจจะไม่บางท่านอย่างที่บอกว่าไปทำงานต่างประเทศหรือไป
ค่ะ ต่างประเทศค่ะ
มีครอบครัวต่างประเทศเขาก็อยากจะมาร่วมด้วยถ้ามีโอกาส
ค่ะ
หรือคนอาจจะอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะทุกคนก็เตรียมจองตั๋วเครื่องบินแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกวันนี้ที่มาก็คือจะฝากทางสถานีนะคะช่วยประชาสัมพันธ์งานราตรีฟ้าขาว
ม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปีนี้พิเศษตรงที่ว่าสมาคมศิษย์เก่าครบรอบ 70 ปี เพราะฉะนั้นก็ต้องมีอะไรที่พิเศษจริงๆ
อื
นะคะ ก็ฝากด้วยค่ะค่ะ
ม ค่ะ ต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ติดตามรับฟังรับชมกันอยู่แล้วเป็นศิษย์ไม่ว่าจะปีไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าจบมาจากวัฒโนไทยพายัพแล้วเราก็พลาดไม่ได้เลยนะสำหรับราตรีฟ้าขาวคือจัดมาตลอดเพียงแค่ว่าเราหยุดไปในช่วงโควิดเท่านั้นเองนะคะและอย่างที่ท่านอุปนายกสมาคมบอกเมื่อสักครู่ว่าปีนี้นะมีไฮไลท์มีจุดเด่นที่ยังไงยังไงก็พลาดไม่ได้นะคะนอกเหนือจากจะเป็นธีมนะคะที่มีทั้งวัยเก๋าวัยแซ่บวัยหวาน3วัยทำยังไงให้แบบเดี๋ยวฉันไปก่อนนะเธอเดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบนึงจะไม่มีแบบนี้นะยกเว้นแบบต้องต่อเวลายืดเวลาเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นก็พลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวเอาละค่ะรูปแบบของการจัดงานราตรีฟ้าขาวแล้วก็ไฮไลท์เด่นๆแย้มๆอีกสักนิดนึงได้ไหมคะนอกเหนือจากแบบธีมแต่งตัวรางวัลแล้วอะไรอย่างนี้หรือว่าอุบไว้ก่อนเป็นความลับ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะแบบ ก็ ต้องเก็บไว้เป็นความลับนิดหนึ่งเพราะนั้นคนมาร่วมงานเนี่ยค่ะ
นี่ต้องแบบนิดนึงนะ
ก็จะต้องแบบลุ้นนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
เอ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็รางวัลใหญ่ ๆ ที่ว่าจะแจกกันในวันนั้นก็รางวัลใหญ่รับรองว่าถูกใจแน่ๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
Mercedes สักMercedes Benz สักแบบ1 คันอะไรอย่างนี้นะคะทุกก็จะแปลงร่างเป็นราตรีฟ้าขาวไปด้วยเลยอ้าวแม้รู้สึกตื่นเต้นเรื่อยๆนะไม่อยากให้คำถามหมดไปเลยและไม่อยากให้เวลาหมดนะคะและอย่างที่บอกเล่า90กันไปถามถ่ายถึงเอ็ก500
<chuckles> ค่ะค่ะ
บาทเองเหมือนเข้ามาเจอเพื่อนๆเรื่องสตางค์เราไม่เกี่ยวเราเอาแบบมาสนุกกันอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ารูปแบบการจัดงานอย่างที่บอกนะทุกปีที่เคยร่วมเป็นอย่างไรต้องบอกปีนี้ไฮไลท์เด็ดแล้วก็พิเศษสุดๆนั่นก็คือครบรอบ70
ใช่ค่ะ <clears throat> อือฮึ ใช่ค่ะ
ปีนั่นเองนะคะแม่ตื่นเต้นตามเลยทีเดียวเอาละค่ะก่อนที่จะร่ำลากันไปนะคะสิ่งที่อยากจะฝากถึงศิษย์เก่าวัฒโนไทยพายัพผ่าน
<clears throat>
Love OK Click ค่ะ
ค่ะท่านนายกเลยค่ะ
ครับก็ถือเป็นโอกาสดีวันนี้นะฮะที่ได้มาประชาสัมพันธ์งานราตรีฟ้าขาว
ทางสถานี
ค่ะ
นะครับทางสถานี Love
โอเคคลิก
OK Click
โอเคคลิก
ค่ะ
นะครับทางคลื่น 9675 MHz แห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมถือว่าการที่เราได้มาทำงานสมาคมในครั้งนี้นะฮะซึ่งมีกิจกรรมที่จะทำให้ศิษย์เก่านะครับทั้งศิษย์ปัจจุบันนะครับแล้วก็ครูเก่าและครูปัจจุบันนะครับได้มี
ค่ะ ค่ะ
สัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะครับเพื่อจะลงไว้ซึ่ง ความเป็นวัฒโนไทยพายัพตามรูปแบบวิถีวัฒโนไทยซึ่งได้ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานนะครับก็จะทำให้
ค่ะ ค่ะ
ทางวัฒโนทัยพายัพของเราเนี่ย ได้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไปนะครับก็เชิญชวนศิษย์เก่าทุกคนนะครับได้มาร่วมงานในวันนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับครับ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จุงมีข้อมูลนิดๆหน่อยๆที่จะบอกเล่า90กันไปนั่นก็คือสถานที่จัดแน่นอนค่ะที่โรงเรียนเลยนั่นคืออาคารร่มฟ้าวัฒโนไทยนะคะโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะและรูปแบบของโต๊ะอาหารอย่างที่บอกละค่ะนะคะรวมกลุ่มกันมารวมกลุ่มกันมานะคะก็8 ท่านโต๊ะละ
โต๊ะ
4,000 บาทก็ตกกันคนละ 500เท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
พาญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนฝูงมารวมมาตุ้มจุงลูกจุงหลานมาเถอะอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ครับ
และเราจะสามารถจองโต๊ะอย่างไรโอนเงินอย่างไรเดี๋ยวนี้ทุกอย่างออนไลน์กันหมดแล้วนะคะไม่ต้องมาหน้างานก็ได้เราสามารถจองกันได้ก่อนค่ะนะคะ
น้องจะมีเพจของสมาคม
เพจของสมาคมนะคะและจุงก็ขออนุญาตบอกหมายเลขที่บัญชีตอนนี้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าจดไม่ทันนะคะหรืออะไรอย่างไรก็ตามก็สามารถติดตามได้ทางเพจของสมาคม
ค่ะ ศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าของวัฒโนไทยพยัพกันได้เลยนะคะเลขที่บัญชีนะคะ
วัฒโนไทย
521-1807049 นะคะถ้าเกิดว่าชำระเงินแล้วเรียบร้อยก็รบกวนนิดนึงนะคะโอนเงินผ่านส่งสลิปการโอนเงินมาทาง Messenger ของ Facebook นะคะสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัฒโนไทยพยัพกันได้เลยรบกวนระบุนะคะชื่อรุ่นชื่อปีการศึกษาที่จบนะคะ ตัวเต้กันนี่ตัวกระไปกะลักษณะแบบนี้จะมีมาอย่างแน่นอนค่ะและสิ่งที่กำลังได้ยินกันอยู่ตอนนี้นะคะคลอคลอเลยนะคะถ้าเกิดว่าจุ้งเป็นศิษย์เก่าจุ้งก็จะน้ำตาคลอเพราะจะนึกถึงบรรยากาศนั้นๆและนี่คือเพลงของ โรงเรียน
โรงเรียน
เรียน
เพลงประจำโรงเรียนเลย
วัฒโนใช่
มาร์ชฟ้าขาว
นะคะ
ค่ะมาร์ชฟ้า
ครับ
สุดยอดมากๆเลยทีเดียวต้องแบบตะแลกแตกตึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าลืมนะคะ
ขาว <chuckles> ค่ะ
ติดต่อสอบถามสายตรงนะคะท่านนายกของเราค่ะ 097-954-9893 นะคะหรือว่าจะเป็นทางอุปนายกของเราก็ได้นะคะ 094-628-8789 นั่นเองค่ะและแน่นอนงานในปีนี้จะครบครันสนุกสนานนะคะรบกวนค่ะไปร่วมกันกับราตรีฟ้าขาวเรามีศิษย์เก่าของเรานะคะเปิดเพลงให้อยู่นะตอนนี้แล้วเราจะไปเจอกันที่งานแน่นอนไม่รู้ว่าธีมนี้ครั้งนี้จะมีการแสดงอะไรและแต่งตัวอย่างไรจุ้งก็จะเป็นแบบหน่วยสืบราชการลับเข้าไปในงานแน่นอน
ยินดีครับยินดีนะครับเชิญนะครับ
ยินดีค่ะ
เชิญไปร่วมงานเรามีแขกโต๊ะ
ยินดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ
VIP
ว้าวมาหัวใจเต้นแรงเข้ามาทันทีเลยทีเดียว
นะฮะ นะ
ค่ะ
นะคะวันนี้จุ้งขออนุญาตกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับ
ทั้งสองท่านมากๆ
ขอบพระคุณค
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุ
เลยทีเดียวค่ะ
่ะ
ณครับ
และต้องร่ำลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะราตรีฟ้าขาวศิษย์เก่าวัฒโนไทยพายัพพบกันโอ้พลาดไม่ได้เลยวันที่
17 ธันวาคมค่ะ
17 ธันวาคมนะ 17 ธันวาคมนะคะ
วันเสาร์
เป็นวันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์นะคะเริ่มตั้งแต่เวลา
18.00 น.
18.00 น.เป็นต้นไปยาวจีบนะคะ
ถึงประมาณ 5 ทุ่มกว่าครับ
5 ทุ่มกว่าๆค่ะวันนี้ร่ำลาแล้วนะคะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
Love OK Click.